ท่ออะไรพี่ตูม ให้ตูม
วันเย็ดเหรอ
yes Dream Super ครับ
Yes
โอ้คันนี้แต่งสวยนะฮะอ่าเดี๋ยวขอรีวิวนิดนึง
Thailand
ขอรีวิวนิดนึง
ดูเดียวนะ
อ่า โอ้กรองเลดด้วยนี่นี่ ติดตั้งกรองเลดมาด้วย
ติดตั้งกรองน้ำ
อ่ากรองเลดนะนี่ นี่ โอ้สวยนะนี่สีนี่เขาเรียกว่าสีอะไรวะ สีอะไรพี่ตูม
นี่อะไร สีเทา
ขาวมุกหรือเปล่า
สีเทาสีเทา ขาวมุกมันจะอมม่วงเหรอ
ใช่ไหม
ยังไงกันยังไง
เป็นไรให้แลนยางรั่วโอ้โหมาเปลี่ยนยางนะครับ ยางนอกรู้สึกว่า สึกหมดแล้วนะครับ ไหนขอดูขอฟังเสียงหน่อยดิเจ้าของแกไม่อยู่ โอ้ โอ้ ว้าเสียง ขอกี่มิลตูม
เห็นว่ากูนั่งตรงนี้มันก็มีใจแล้วเนาะ
โอ้เสียงโคตรลั่นเลย เสียงโคตรลั่นเลยสวยนะครับคันนี้ตูมจับให้หน่อย
ขวัญใจสพ
เนี่ยจะล้มมาทางนี้ โอ้ อาร์มของอะไรนี่ โอ้ เอส พี เอ็น เอส พี เอ็น โอ้ เขาท่าเด้อคันนี้แต่งสวย โชคอะไรตูม ตูม
ยี่ห้ออะไรเนี่ยทีอะไรเนี่ย
เหมือนพอดเนาะ ทรงคล้ายๆกัน ว้าเสียงท่อคาถานะ
ย่นมากเลย
เบ้นเสียงหนักแน่นไหม อันนี้เขาเรียกว่าผ่าอะไรตูม ผ่าอะไร
ผาดังเลยเหรอ
ใช่ไหม เอออ่ะ
เสียงแก้วหูเลยเมื่อกี้
<laughs> บอกปาดอย่างเท่เลย
<laughs> คนนั่งหลังกำลังรุ่น
อ่ะเอามาให้ชมกันนะครับรถน้องเขามาเปลี่ยนยางนะครับ อ่า อ่ะจับไปด้วย แอบรีวิวของเขานะครับ